มาดูเรือครับ เรือลำใหม่ว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการที่จะซ่อมทำนะ ปัญหามันคือ เรือมันแยกออกด้านข้าง และที่นั่งนะครับนี่ แยกออกด้านข้างดูได้สังเกตใช้มือผลักเบาๆครับเราก็จะเสริมเหล็ก เพื่อที่จะยึดสองฝั่งนะครับตั้งเหล็กขึ้นมาตรงกลาง ก็ต้องทำประมาณ2ช่วงนะครับเพื่อจะให้สองฝั่งนี้ยึดกัน แล้วก็หัวเรือนะครับหัวเรือ รวมๆแล้วก็ต้องทำอีกเยอะ แล้วก็พลิกคว่ำเรือเมื่อเรือแข็งแรงก็พลิกคว่ำเรือเพื่อที่จะให้ลง ด้านพื้นเรือท้องเรือนะครับท้องเรือ ลงเรซินใยแก้ว แล้วก็ผงคันค่ำจาก EP ที่เราเคยผ่านมา เรือลำนี้ก็น่าจะเป็นเรือที่ ลงได้ประมาณสัก10คนได้นะครับ โอเคนะครับ